ช่างภาพช่างภาพ ดีไม่ดี ทำงานก็ดีอยู่ค่ะ คน ชาวบ้านเยอะแต่ก็หมอก็ดูแลดี
กล้องชิบหายมาแล้วไม่ได้รู้
ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันไม่ต้องตื่นเร็ว เพราะว่าขับรถไปเอง ไปถึงหมอแล้วถึงโรงพยาบาลก็ความดันจะขึ้นแต่มาที่นี่ใกล้ ความดันปกติไม่มีอะไร
ใกล้บ้านใกล้ใจ
ใกล้บ้านใกล้ใจ
มีข้าวต้มเลี้ยงด้วยเนี่ย
ดีมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ก็สอบตสลุยนะก็จัดโครงการให้คนแก่ มาตรวจวัด เจาะเลือด เป็นประจำปี ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากเหตุผลเพราะว่าหนึ่งเนี่ยไม่งั้นคนแก่หรือผู้ดูแลต้องพาไป โรงพยาบาลท่าแซะ ซึ่งต้องไปตั้งแต่ตี 4ตี 5นะต้องไปจองคิวกว่าจะเสร็จก็เกือบเที่ยงเพราะฉะนั้นคนแก่เนี่ยเขาก็จะลำบากเขาจะเหนื่อยอ่ะจะเหนื่อยแล้วก็ แล้วคนมันเยอะอะคนมันเยอะมากก็คืออย่างน้อยวันเนี้ยก็140แล้วถ้าเป็นท่าแซะเนี่ยโอ้โหก็หลายร้อยเพราะฉะนั้นก็เนี่ย อำนวยความสะดวกให้กับคนแก่และผู้ดูแลคนแก่นะคะก็เป็นโครงการที่ดีก็อยากให้ทำต่อๆไป ก็ขอบคุณทางผอ.นะคะ ที่ทำให้คนแก่แล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยนะแล้วก็ผู้ดูแลเนี่ยได้รับความสะดวกสบาย ดีเยี่ยม ค่ะ
พี่แดง